ลูกเริ่มต่อรองเป็นที่ลูกหรือว่าเป็นที่พ่อแม่ตามลูกไม่ทัน ถ้าเราปล่อยไว้จะควบคุมลูกลำบาก ลูกจะเป็นใหญ่ในบ้าน เรื่องนี้ต้องแก้ไขด่วนค่ะ คุณพ่อคะ หนูขอเล่นอีกหน่อยได้ไหมคะ คุณแม่คะ ถ้าหนูกินข้าวหมดแล้วเนี่ย หนูขอกินไอติมได้ไหม คุณพ่อคะ วันนี้หนูไม่ดื้อเลย หนูอะอยากได้ของเล่นใหม่ได้ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อลูกของเราเนี่ยนะคะ ถึงวัยที่เขาสามารถที่จะพูดเจรจาต่อรอง หรือว่าสร้างเงื่อนไขกับเราได้เนี่ยนะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านจะรู้สึกว่า โอ๊ยลูกเราเนี่ยพูดเก่งจังเลย ช่างเจรจาน่าเอ็นดูจังเลย อันนี้แหละค่ะที่เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่พลาด เพราะว่าเรานะคะกำลังสร้างนิสัยให้ลูกของเรานั้นเป็นนักเจรจาต่อรองของบ้านค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สามข้อต้องทำถ้าลูกของเราเริ่มเป็นนักต่อรอง หนึ่ง ต้องชัดเจนจริงจังและสม่ำเสมอ สอง คิดให้ดีก่อนยื่นข้อเสนอให้ลูกเป็นรางวัล สาม ต้องทำตามที่ตกลงไว้ คุณพ่อคุณแม่คะ สาเหตุที่เราพลาดเรื่องนี้นะคะ มีอยู่สองเรื่องค่ะ ก็คือว่า หนึ่ง เราเนี่ยยอมข้อเสนอของลูก เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกเอ็นดูลูก และอันที่สองนะคะ เพราะว่าเราตัดความรำคาญไอ้เจ้าการต่อรองเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ มันเป็นการเจรจาการยื่นข้อเสนอให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาพอใจนั่นเองค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาที่เราทุกคนเนี่ยติดกันไปแล้วนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราก็จะมีการต่อรองราคา หรือแม้กระทั่งกับลูกของเราเนี่ยแหละค่ะ เราก็มีการต่อรองกับลูกให้ลูกของเรานั้นเขาเห็นตัวอย่าง อย่างเช่น ถ้าลูกทำอันนี้เสร็จแม่จะให้ทำอันนั้น ถ้าลูกทำอันนู้นแม่จะให้ทำแบบนี้ ครั้งนี้นะคะ Kids Family เลยนำเรื่องนี้มาพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อยากให้เรานั้นได้ทบทวนตัวเราเองว่าลูกของเราเริ่มเป็นนักต่อรองแบบนี้ เป็นเพราะว่าเราเองหรือเปล่าที่ตามลูกไม่ทัน และมีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง เพื่อที่จะไม่ให้ลูกของเรานั้นเริ่มเป็นนักต่อรองน้อยๆของบ้านค่ะ สามข้อต้องทำถ้าลูกของเราเริ่มเป็นนักต่อรอง หนึ่ง ต้องชัดเจนจริงจังและสม่ำเสมอ คุณพ่อคุณแม่คะ ทุกครั้งที่เราตกลงอะไรกับลูกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบ เรื่องของเวลาต่างๆ พวกนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความชัดเจน จริงจัง และก็ทำอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น ถ้าเราเนี่ยนะคะวางกฎกติกาให้ลูกเนี่ยเล่นถึงหกโมงเย็นแล้วไปอาบน้ำอันนี้ก็ต้องทำอย่างจริงจังชัดเจนแล้วก็ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าลูกของเราเนี่ยเขาต่อรองจากข้อตกลงที่เราได้คุยกันไว้เนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่จะต้องยึดสิ่งที่เรานั้นตกลงไว้ตั้งแต่แรกนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ะเงื่อนไขที่เราคุยกับลูกไว้มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะไม่ได้ผลอีกต่อไปค่ะ สอง คิดให้ดีก่อนยื่นข้อเสนอให้ลูกเป็นรางวัล อันนี้นะคะอันนี้คือเสาหลักแมลงของน้องลำพูค่ะคุณพ่อ
ผีน้อยยายบ้า
อ๋อเหรอคะคุณพ่อคุณแม่คะก่อนที่เราเนี่ยจะยื่นข้อเสนอหรือว่าต่อรองกับลูกเป็นรางวัลให้ลูกเนี่ยนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่คิดทบทวนให้ดีก่อนค่ะว่าเราจะให้รางวัลอะไรกับลูกและก็ไม่ควรให้บ่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าเอะอะไรเนี่ยก็ให้รางวัลลูกลูกทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะก็ให้รางวัลลูก ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะคะจะทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นความสำคัญไม่เห็นคุณค่าของรางวัลที่เราให้กับเขานั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะก่อนจะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกัน กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kids Family นะคะและกดแชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะและถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะขอกำลังใจให้กับ Kids Family โดยการกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะและตอนนี้ทาง YouTube เนี่ยเขาได้เลิกโหมดแจ้งเตือน
ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปหัวใจเย็นสบายไปลาก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ
ยัง ยังยัง ยังค่ะและตอนนี้นะคะทาง YouTube เนี่ยเขาได้เลิกโหมดแจ้งเตือน
แค่นี้นะคะไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ช่องเด็กช่องครอบครัวอย่าง Kids Family ค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family
แค่นี้ค่ะฟัง
มีคลิปใหม่ๆมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ
ไปฟังกันต่อเลยค่ะไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเข้าไปแนะนำเรื่องราวดีๆทางชุมชนของ Kids Family ได้ค่ะหรือว่าจะมีอีกหนึ่งช่องทาง
ไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ที่เราสามารถพูดคุยกันได้นั่นก็คือทางเพจอะไรคะ
Mom and Dad Family หรือจะไปช่องทางอื่นๆก็ได้นะคะ
<laughs> ค่ะทาง Mom and Dad Family นะคะเอาละค่ะไปชมเรื่องราวกันต่อเลยค่ะ
ไม่ชมเรื่องราวกันแล้วค่ะ
สามต้องทำตามที่ตกลงไว้ คุณพ่อคุณแม่คะเรื่องนี้สำคัญมากค่ะใช่ไหมคะ สำคัญเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะตกลงหรือว่า คุยกับลูกไว้เรื่องอะไรนะคะเราจะต้องทำตามที่เราน่ะได้ให้คำพูดกับลูกไว้นะคะไม่ใช่แบบเรารับปากลูกแบบตัดความรำคาญ ไปก่อนนะคะอะไรคะ
ลำบูจับเอาวันนี้ออกเพราะเวลาเขียนมันเขียนเยอะ
อ๋อนี้ใช่ไหมคะอันนี้ออกอันนี้อ่ะอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะแม่อัดนี่อยู่เลยแม่กำลังคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในช่องเราอยู่เลยอะฮะ ไหนสวัสดีทักทายสิคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าค่ะนะเดี๋ยวแม่อัดก่อนนะค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เรารับปากหรือว่าตกลงอะไรกับลูกไว้เนี่ยนะคะเราจะต้อง ทำในสิ่งที่เราพูดกับลูกไว้ค่ะอย่ารับปากลูกแบบตัดความรำคาญนะคะเพราะอันนี้มันจะเป็นการเขาเรียกว่าเหมือนสร้างความหวังให้กับลูกและเราเองเนี่ยแหละค่ะที่ไปทำลายความฝันความหวังของลูกลงนะคะซึ่งมันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะเขารู้สึกไม่ดีแล้วก็ติดอยู่ในใจเอ่อเหมือนกับเราเนี่ยหลอกเขานะคะไปทำลายความเชื่อมั่นของเขาอะค่ะกับเราลงนะคะแล้วต่อไปเนี่ยคำพูดของเราเนี่ยค่ะมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คำสัญญาของเราที่เราให้กับลูกไปเนี่ยค่ะมันจะไม่มีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ การที่ลูกของเราเนี่ยเขารู้จักการต่อรองแล้วเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะปลื้มใจถ้าลูกของเราเขาเริ่มที่จะต่อรองเป็นนะคะ เพราะว่าการที่ลูกของเราอ่ะเขาจะต่อรองได้เนี่ยเขาจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนั้นๆและเขาจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารให้เราเข้าใจถึงเรื่องนั้นๆด้วยนะคะรวมทั้งเขาจะต้องมีความเข้าใจว่า เขาจะต้องเสนออะไรที่เขาพอใจและก็เราพอใจด้วย ดังนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่และคนในบ้านเนี่ยค่ะจะต้องตั้งรับกับความสามารถทางด้านสติปัญญาเรื่องนี้ของลูกค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะ
สี่ร้อยใหญ่บาท
<laughs> ค่ะฝากทิ้งท้ายไว้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะและถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจออยากให้ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะทางช่องของ
นำไปแล้วนะ คะ
Kids Family เนี่ยนะคะได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกไว้มากมายเลยค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกเรื่องยอดนิยมที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้มากที่สุดเรื่องการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกรักเรื่องการเสริมสร้างจินตนาการให้กับลูกรักนะคะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะอยากพูดคุยแนะนำเรื่องราวต่างๆนะคะอยากให้ไปที่ชุมชนอ้อของ
ของช่องจีแฟมิลี่
Kids Family เลยนะคะ เข้าไปพูดคุยกันเยอะๆนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะใช้พื้นที่นี้ <laughs> เป็นพื้นที่ที่สร้างให้ลูกของเรามีมากกว่าความฉลาดนะคะเอาละค่ะ
และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไป ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเต้นไหนให้ดู
เต้นเหรอคะ เต้นอะไรคะ
ไม่ก็ต้องปิดโทร
อ๋อ ปิดเหรอ โอเค